7เจอกันบางไทรจ้า17โอเคพี่อ้อย คือบางไทรเนี่ยนะมันมีประเด็น คือวัดน้อยอ่ะเขาจะมีวัดน้อยนครหลวงกับวัดน้อยบางไทรเขาถกเถียงกันใหญ่เลยค่ะเล่นบางไทรนะจ๊ะไม่ใช่นครหลวงนะจ๊ะอ่อนกว่าแม่ใหม่2 ปีอยากนอนอยู่บ้านด้วย <laughs> ชวนไหนก็ไม่ไป ใช่ใช่คุณสวนีค่ะนะเป็นแบบจริงๆเลยไม่ได้อยากไปไหนเลย เมื่อวานนะถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่ไป แต่ลองไปดูว่ามันจะเป็นยังไงแค่ นี่เราเลยเข้าไปฟังเพลงน้องนุ่นร้องฉ่ำจ้าแค่อยากไปทำแล้วก็รีบกลับไอจะไปเดินโตเตะทุกอาทิตย์อะไร วัดใกล้บ้านจ้าเนี่ยบางไทรวัดน้อยบางไทรนะจ๊ะไม่ใช่วัดน้อยนครหลวงนะจ๊ะ อยู่แต่ร้านไปทีไรปวด <laughs> อดดูเลยวัดน้อยจ้าคุณนาวัดน้อยบางไทรจ้าไม่ใช่วัดน้อยนครหลวงนะคะพานพระเจ้าแตกตื่นไปหมดเลย บนว่าวันหยุดแม่จะไม่ไปไหนเลยเหรอเนี่ย จริงๆ แล้วบางทีนะคะบางทีนุ่นนุก็ชวนว่า แม่เดี๋ยวอยู่2 วันเดี๋ยวไปรับยายมาด้วยไปเที่ยวทะเลกันไหมบอกไปเลยนุ่นไปเถอะที่เขาไปเที่ยวสระบุรีกันน่ะ แล้วก็มีน้ำตกอะไรน่ะบอกไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปงานพรุ่งนี้ทีเดียว ไม่ได้อยากไปนะตอนนี้อยู่คนเดียวแฟนเสียปีกว่าไม่มีลูกโอ้ยพี่ดูลิเกนะจ๊ะ ก็รู้แหละว่าพี่เหงานะแต่เราดูลิเก นะคะ อยู่คนเดียวดีพี่นะคะ31อีกวันใช่ใช่มีวัดน้อยเขาจะมีงานสองหนนะคะเดือนตุลาเนี่ยวันที่17แล้วก็31วัดน้อยบางไทรนะจ๊ะไม่ใช่วัดน้อยนครหลวงนะจ๊ะ โอ้ชาวบ้านแตกตื่น ลูกบินดูแต่ลิเกชวนไปไหนก็ <laughs> ลูกบ่นลูกบ่น สวัสดีเอจังจ้าสวัสดีนะจ๊ะ มาค่ะคนละใบสองใบเร็วพักพวกเพื่อนฝูง ไลฟ์แม่ใหม่มีแต่สว เริ่มสวเรายังไม่สวสักทีเดียวเราแค่เริ่มสวเราจะคุยกันรู้เรื่องค่ะความสบายใจนะ เดี๋ยวนี้ไม่คือไม่อยากคือไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง ไม่อยากเป็นอะไรแค่นั้นเอง แค่ปวดเข่านี่ก็ยังโชคดียังมีพี่คนหนึ่งเขาส่ง คล้ายๆอะไรนะ เป็นเม็ดใสๆอ่ะน้ำมันตับปลาอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่มีลูกเหมือนกันเลยค่ะโอ้เหรอคะพี่ประดิษฐ์ แม่หนูดูละคร ตอนนี้มาติดลิเก ไม่เป็นไรค่ะพี่ประดิษฐ์อยู่คนเดียวสบายใจจริงพี่ถามตัวเองว่าหรือเราจะเป็นซึมเศร้าป่ะเนี้ยไม่เป็นหรอกพี่ ไม่เป็นป้าก็อยู่คนเดียวสามีเสีย ไม่เหงาเพราะมีลิเกจ้าไม่เป็นหรอกพี่มีคนเคยพูดกับหนูนะว่าที่ไม่ออกไปไหนเป็นซึมเศร้าเปล่าบอกซึมเศร้าบ้าบออะไรคนอยากอยู่บ้านจะมาซึมเศร้าได้ไงไม่เป็นหรอกพี่อยู่บ้านแล้วมันสบายใจไงจริงป่ะไม่เป็นไม่เป็นพี่เชื่อหนูดิมีคนถามหนูแบบนี้เหมือนกันหนูว่าไม่จริงอะซึมเศร้าเป็นอะไรเราอย่าไปคิดว่าเราซึมเศร้าดิคะ บางทีคนคิดไปเองว่ากูเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าหนูบอกไม่เป็นอะมาซึมเศร้าซึมเศร้าอะไรคนอยากอยู่บ้านนะ แม่หนู57ขับรถไปเที่ยวไม่หยุด <laughs> เออ